สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ ผู้สู่สุคนเด้อครับ พบกับผมคือเก่าเด้อครับคิดเบกแฮมครับเบิ่งเด้อครับ บรรยากาศนี่ก็ลมพัดแล้วครับ นี่ครับผมอากาศลมหนาวแล้วครับผม นี่ครับชมบรรยากาศเด้อครับ นี่ครับผม นี่ครับผม นี่ครับ อากาศหนาวหนาวเด้อครับผมนี่ครับผม นี่ครับ อยู่ในป่ายางของผมนะครับผม นี่แหละครับผม นี่ครับผม อากาศกสิ หนาวแล้วครับผม ชมบรรยากาศเลยครับ <laughs> ขออภัยครับ เดี๋ยวผมกับสิย่างไปปุ่นครับ นี่ครับผม เบิ่งครับ พระอาทิตย์กำลังใกล้ จะตกดินแล้วครับผม ขอโทษครับขออภัยครับพระอาทิตย์กำลังใกล้จะตกดินแล้วครับ นี่ครับผมชมบรรยากาศด้วยครับ ใบยางทั้งนี้ครับ เป็นตะลนด้วยครับผม ฟังตะลนกับ ใบยางฟังทั้งผูกับเป็นตะลนเบิดแหละครับผมเป็นตะลนด้วยครับผม นี่ครับผม ย่างกลับไปนี่ ต้นผลก่อนนะครับผม เบิ่งครับผม ใบเหี่ยวเนี่ยครับเป็นตะลนบ่ครับผม เดี๋ยวไปผลก่อนนะครับ ยาม ยามค่ำคืนก็อากาศหนาวเด้อครับ ยามอากาศหนาวปานนี้ก็ต้มน้ำร้อนอาบเด้อครับผม <laughs> นี่ครับ <coughs> จั่งใดผมก็ นี่ครับผมยามไปพูดเด้อครับขอจบเพียงแค่นี้เด้อครับ